สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์ก ขอปิดครึ่งหนึ่งไม่ปิดเยอะนะคะ หายใจไม่ออกนะคะ เข้ามาข้างในแล้วป้าโมนาก็จะเก็บผักเด้อพี่น้องนะคะ วันนี้ป้าโมนาจะเก็บผักไอ้นี่ มันยาวแล้ว ถ้ายาวมากกว่านี้เดี๋ยวเขาก็จะออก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 ดอกอย่างนั้นขนาดนี้ก็เริ่มออกดอกนะคะ เก็บเดือนชนเดือนเลยนะคะ เนาะเก็บเดือนชนเดือน ใบเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่ใบงามงามผัดกะเพราอร่อยอร่อย <laughs> ทำตามน้องมุ้ยบอก น้องมุ้ยบอกเอาผัดกะเพรานะคะ อร่อยอร่อยป้าโมนาจะเก็บ วันนี้มีเมนูก็จะผัดกะเพรานั่นแหละ ผัดกะเพราเก็บไปก่อน เหลือจากผัดกะเพราป้าโมนาก็จะเอาเนี่ยเห็นไหมพอเดินผ่านไปผ่านมา มันก็จะหักนะคะ ป้าโมนาก็จะผัดกะเพรากับไอ้นี่ ผัดกะเพราก็เก็บไว้กิน อืมใส่ตู้ฟิตเอาไว้นะคะ ใส่ตู้ฟิตเอาไว้ มันอยู่ติดทางเดินเนาะ มันก็จะเดินเข้าเดินออก ปีหน้าก็คงจะไม่ได้ปลูกติดทางเดินนะคะ ใบมันงาม อ่อนๆเลยนะ พูดถึงว่าดูสิ ก้านเขาอ่อนๆเลยนะคะ อ่อนๆเลยอะเนี่ยอ่อนๆเลยนะคะ อ่อนๆนะคะ เก็บเดือนละครั้งก็ได้เยอะอยู่ได้พี่น้อง ได้กินด้วย ได้กินแล้วก็ได้เก็บนะคะ คือเก็บใส่ตู้ฟิตนะนะ ได้กินได้เก็บ เออป้าโมนาลืมบอกป้าโมนาเก็บไปขายแล้วรอบหนึ่ง <laughs> เพื่อนอยากได้เพื่อนที่ทำงานเขาเอาไปทำชา ป้าโมนาก็เก็บไปขายแล้วเนาะ เขาอยากได้ไหม เขาจองไว้ไงป้าโมนาก็เออเอาไปขายให้เขาเถอะนะคะ เนี่ยเนี่ยป้าโมนาป้าโมนาไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดเขาสั้นนะคะเนี่ยป้าโมนาตัดมันจะมีทุกคนเห็น เห็นไหมนี่เดี๋ยวนะป้าโมนาจะเอากล้องส่องใกล้ๆนี่เขาจะมียอดตรงนี้ขึ้นมานะคะเนี่ยนี่ป้าโมนาก็จะตัดตรงนี้ออกนะคะเดี๋ยวพอครั้งหน้าเขาจะยอดอันเนี้ยที่ที่มาใหม่อ่ะเขาก็จะโตเหมือนกันอีกนะคะเราก็จะได้เราก็จะได้ ได้ยอดใหม่ก็คือยอดจากกิ่งนี้นะคะกิ่งนี้เนาะนี่ป้าโมนาตัดตรงนี้เลยนะคะ นี่ นี่ ป้าโมนาตัด ตัดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ตัดไปเลยเดี๋ยวเขาก็งามอีกนะคะ เราได้กินของอ่อนของสด แล้วเขาก็จะขึ้นมาใหม่ จนกว่าจะหนาวนั่นแหละเราถึงจะ จะปล่อยเขาตามกาลเวลาเขาก็จะไปตามกาลเวลานะคะถ้าอากาศหนาวแล้วเขาก็คงไม่งามหรอกเนาะ ถ้าอากาศหนาวก็คงไม่งามแล้ว เขาก็ คงจะตุยนะคะถ้าอากาศหนาว ตอนนี้อากาศยังดีเราก็เก็บ เก็บทุกเดือน เดือนนี้เก็บต้นนี้นะคะเดือนนี้เก็บต้นนี้เพราะว่าต้นต้นนี้ป้าโมนาเก็บไปขายเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ นี่ต้นนี้ป้าโมนาเก็บไปขายมุมนู้นกะเพราป้าโมนาเก็บผัดเมื่อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะอันนี้ก็ผักบุ้งเดี๋ยวป้าโมนาก็จะเก็บสัปดาห์นี้ไปผัดอีกนะคะเพราะว่า เหมือน plan เรียบร้อยเลยนะทุกคนเห็นไหมอันนี้เรากินสัปดาห์นี้สองสัปดาห์ที่แล้วป้าโมนากินสองสองถุงนี้นะคะอันนี้คือการปลูกแซมเฉยๆ ลุงเอามาปลูกเพราะว่าตอนที่เราจะกลับไทยลุงบอกว่าเดี๋ยวไม่มีคนรดอ่าเดี๋ยวเราก็คนเฝ้าเขามีแต่เราก็ไม่อยากลำบากเขาให้เขามาลดให้เราเราก็เลยเอามาแซมในถุงนี้มันมีน้ำอยู่ข้างล่างนะคะน้ำอยู่ในกระ ถังดำเนี่ยข้างล่างมันก็ง่ายกับการดูดน้ำไปกินของตัวเองนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ป้าโมนาก็ชวนชมผักสวนครัวของป้าโมนาเหมือนเคยนะคะเก็บทุกทุกเดือนนะคะเรามีสองต้นแล้วก็สลับต้นเก็บเดือนนี้เราเก็บต้นนี้อีกเดือนหนึ่งเราเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาด้วยนะคะสวัสดีจ้า